ครับ ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวให้โอวาทแก่คณะสงฆ์และสาธุชนในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาครับ
เจริญพรเหล่ากัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน ซึ่งวันนี้ มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปัตตานี มาเป็นประธาน ได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมา กิจกรรมในโอกาสวันนี้ อาตมาภาพ ขอแสดงความชื่นชมยินดีต่อทุกท่านทุกคนเป็นมีน้ำจิตน้ำใจ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง เห็นได้ว่า แม้แต่ว่านั่งกลางแดดก็ไม่หวั่นไหว โอ้ยสาธุแหละ โยม ถ้าจะถามว่า สร้างเจดีย์ไปทำไม สร้างเจดีย์ไปทำไม บางคนก็อาจตอบบอกว่าโอ้เอาบุญเอากุศล ถูกต้อง ขอชี้แจงให้ฟังสักนิดหนึ่ง ว่า ธรรมชาติของคนเราตัวเราก่อน อย่าไปพูดถึงเรื่องพระเจดีย์ พูดถึงตัวเราก่อน มนุษย์เราเนี่ยทุกรูปทุกนามทุกชาติทุกภาษา ตามหลักในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยมันให้เครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้ใช้มนุษย์เราพอเกิดมานะ ให้เครื่องมือมาใช้ อะไรล่ะเครื่องมือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็สำนักงานใหญ่คือใจหรือจิต แปลว่า ทุกคนเนี่ย มันมีธรรมชาติ สำหรับในการที่จะ มีอะไรอะไรก็ผ่านไปให้ ถึงสำนักงานใหญ่เกิดจิต เช่นตา พอไปเห็นอะไรอะไรนี่ท่านสังเกตไหม ตาไปเห็นอะไรนี่เมื่ออย่างเวลานี้นี่ตาไม่เห็นอะไรนี่ แป๊บเดียวเท่านั้นเร็วเหลือเกิน รายงานถึงจิตแล้วใช่ไหม
ครับ
รายงานถึงจิตแล้วนี่ แป๊บเดียวเท่านั้นนั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วจิต พอรับรู้รับทราบแล้ว ยังไม่นิ่งเฉย ส่งให้เจตสิก ส่งให้เจตสิกเราเคยได้ยินไหมพระที่ทำสารพระท่านสอนว่าเจตเจตสิก นั่นแหละ พอจิตได้รับแล้วเนี่ยส่งไปให้เจตสิก เจตสิกมีหน้าที่ย่อย ย่อยทีนี้ ย่อย เฉลี่ย แยก เจตสิกมันจะแยก แยกของดีของไม่ดีของขมของหวานของอะไร เจตสิกมันจะแยก แล้วเอามาใช้นะ นั่นคือหลักใหญ่ๆโยม เพราะฉะนั้น พอเราสายตามาวัดนี้ มาเห็นเจดีย์เนี่ย ทุกคนรับรอง พอตามองเห็นเนี่ย ส่งไปให้เจ็ดแล้ว ส่งไปให้เจ็ดแล้ว เจ็ดรู้แล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่เจดีย์บรรจุพระธาตุ เสร็จแล้วเจ็ดพอรู้ปั๊บ ส่งไปให้เจตสิกแยก แยกเป็นส่วนดีหรือส่วนไม่ดี ที่เรียกว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แยก ธรรมดาว่าเมื่อของไปของไปเห็นของที่ดีๆมันก็แยกทันที แยกให้เป็นส่วนที่เป็นกุศล แยกให้เป็นส่วนที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นเมื่อตาไปเห็นเจดีย์พระธาตุเนี่ย พอรายงานไปถึงจิตนี่เจตสิกรูป แยก รู้ทันทีหน่อย นี่เลยคือหนทาง หนทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม
ครับ
พอเห็นเจดีย์นี่นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นะ แต่นึกอย่างนี้ดีไม่ดีเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล
ดี เป็นกุศลครับ
เป็นกุศล ไม่ใช่เป็นอกุศล โยม เวลาที่ไปนครนะไปนครศรีธรรมราชนะ นั่งรถผ่านพระเจดีย์เนี่ย พอเห็นเจดีย์ยกมือไหว้เนี่ย ใช่ไหม
ครับ
จิตรับรู้แล้วก็ส่งให้เจตสิกเจตสิกแยกทันทีว่าโอ้นี่ส่วนที่เป็นกุศล ควรทำเพราะฉะนั้นพอเห็นแล้วก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงพระธาตุแล้วก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนอย่างเราก็ไปวัดไปวาหรืออยู่ที่บ้าน พอไหว้พระพุทธรูปกราบพระพุทธรูปนี่เห็นไหม ใจมันนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วนะ ลึกไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วไปปรงปรับปรุงจิตแล้ว คนฉลาดพอได้เห็นแล้วนี่มันปรับปรุงเป็นกุศลขึ้นมาทันที ดีเหลือเกินนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกุศลแล้วจะทำอะไรจะพูดอะไรมันก็เป็นกุศลเป็นเรื่องดีๆก็เรียกว่าเป็นบุญ ที่ยอมตอบว่าได้บุญนั้นถูกต้อง แต่หมายความว่ามันเป็นการปรับระบบจิตใจของตัวเองเมื่อเราไปเห็นในสิ่งนั้นๆนี่แหละ นี่เรามาเห็นนี่ มีพระธาตุเจดีย์ วันต่อไปพอเห็นพระธาตุเจดีย์นี่ใจของเรานี่โอ้พอยกมือไหว้นี่นึกถึงพระพุทธองค์แล้วใช่ไหมโอ้ นึกถึงพระพุทธองค์ทันที นึกถึงแต่เรื่องดีๆทันที เรื่องร้ายๆออกไปเชื่อมาเป็นกุศล จะเล่าว่าให้ฟัง เอาอย่างนี้ดีกว่า สุนทรภู่นะ สุนทรภู่ ตอนนั้นบวช เสร็จแล้วนี่เดินทางจะไปสระบุรีไหว้พระพุทธบาท ผ่านไปทางอยุธยา ผ่านไปทางอยุธยา พอไปถึงพระ ภูเขาทองพระเจดีย์ภูเขาทองที่อยุธยา สุนทรภู่ ไหว้พระธาตุ ได้แต่งกลอนเอาไว้ พอไปไหว้พระธาตุเนี่ยจิตใจมันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมจิตใจเปลี่ยนเป็นกุศลแล้วสุนทรภู่ได้เขียนเอาไว้ว่า
ครับ
ขอเดชะพระเจดีย์คีรีมาศ บรรจุธาตุเตตังนรังสัน ข้าอุตส่าห์มาเคารพนบปิวันเป็นอนันต์อานิสงส์ดำรงกาย จะเกิดชาติใดๆในมนุษย์ให้บริสุทธิ์สมจิตที่คิดหมาย ทั้งทุกโศกโรคภัยอย่าใกล้ไกลแสนสบายบริบูรณ์ประโยชน์วง ทั้งโลโภโทโสและโทสะให้ชนะใจได้อย่าไหลหลง ให้เฟิงเพื่องเรื่องวิชาปัญญายงทั้งให้ท้องทองศีลขันธ์ในสันดาน อีกสองหญิงสิ่งร้ายและชายชั่ว อย่าเมามัวหมายรักสมัครสมาน ให้สำเร็จประโยชน์โพธิญาณ ตราบนิพพานภายหน้าให้ถาวร
สาธ
สนตุนผู้ปรารถนาพอใจมันเป็นกุศลเรื่องเล็กเรื่องน้อยจนถึงนิพพาน เห็นว่า
ครับ
โอ้ยแสดงว่ามันปรับปรุงจิตใจโยม ทีนี้คนไหนถ้าหากว่าเห็นแล้วมันรายงานประจิต เมื่อรายงานประจิตไปแล้วมันเฉยเฉยไม่ได้ปรับปรุงไม่ได้ปรุงแต่งอะไร เขาเรียกอย่างไร คนอาภัพ
ครับ
คนอาภัพเออ เหมือนอย่างก็ออกไปนอกบ้าน
ครับ
เจ้าของออกไปนอกบ้านเจ้าของออกไปนอกบ้านไปได้ผักผักหญ้าหญ้ามาบ้าน พอมาถึงบ้านแล้ว ตั้งเอาไว้อย่างนั้นแหละไม่ได้ปัดไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งไม่ได้แกง จนกระทั่งเน่าเปื่อยไม่ได้ประโยชน์อะไร อาภัพ ไม่รู้จักอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงว่าสร้างเจดีย์มีความหมายเป็นเครื่องระลึก พอเราเห็นแล้วนี่รายอาเจ็ดก็นึกไปถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอนึกถึงองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์สอนอย่างไรละชั่วทำดีเราก็ปฏิบัติตาม เรียกว่าคนดีไม่ใช่คนอาภัพ นั่นคือจุดประสงค์ความมุ่งหมายในการสร้างพระเจดีย์ทุกแห่งเจริญพร นี่อาตมาเนี่ย ประเทศอินโดนีเซีย เมืองเมดานเนี่ยก็จะสร้างเจดีย์เหมือนกันจะไปเปิด
ครับ
ให้หาพระธาตุกวากไปแล้วส่งไปแล้วจะบรรจุพระธาตุเช่นเดียวกันแล้วจะพูดให้ฟังในทำนองนี้ ได้สาระประโยชน์ เหมือนอย่างกับวันนี้เช่นเดียวกัน สำหรับในโอกาสวันนี้ใช้เวลาไม่นานก็ขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ด้วยอำนาจแห่งพุทธานุภาพธัมมานุภาพสังฆานุภาพ ขอให้บรรดาท่านญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เป็นผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์เป็นพลเมืองดีของชาติของบ้านเมืองสืบไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด
สา
เจริญพร
ธุ